คริสเตียโน่ โรนัลโดโดนใบเหลืองเหตุผู้ตัดสินขัดขวางโอกาสลุ้นทำประตูให้อัลนาเซอร์ก่อนจบครึ่งแรกบอลถ้วยซาอุ โลกโซเชียลแชร์คลิปที่คริสเตียโน่ โรนัลโดยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสวัย สามสิบแปด ปีระเบิดอารมณ์จนโดนใบเหลืองในเกมล่าสุดที่ลงสนามให้อัลนาเซอร์รองจ่าฝูงลีกซาอุดีอาระเบียพบกับอับฮาทีมอันดับ สิบสอง ร่วมลีกในศึกคิงคัพรอบ แปด ทีม จังหวะนี้เกิดขึ้นในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกโดยโรนัลโดแต่หลบผู้เล่นอับฮาได้แล้วและกำลังพาบอลขึ้นมาจากกลางสนามเพื่อลุ้นทำประตูในจังหวะสวนกลับแต่ผู้ตัดสินกลับเป่านกหวีดจบครึ่งแรกทันที โดยไม่รอให้อัลนาเซอร์ได้โอกาสบุกต่อทำให้อดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะบอลทิ้งด้วยความหงุดหงิดที่พลาดโอกาสลุ้นทำประตูอีกนัดซึ่งผู้ตัดสินก็ไม่รอช้าแจกใบเหลืองให้กับ ซี อาร์ เซเว่น ข้อหาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม โรนัลโดเตะบอลทิ้งจนโดนใบเหลืองหลังหงุดหงิดที่ผู้ตัดสินรีบเป่าจบครึ่งแรกแม้เกมนี้อัลนาเซอร์จะชนะอับฮา สามต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับอันเวดา แต่โรนัลโดก็ยิงประตูไม่ได้เป็นนัดที่สามติดต่อกันแล้วนับตั้งแต่เข้าสู่เดือนมีนาคมทั้งนี้โรนัลโดทำไปแล้ว แปด ประตู สอง แอสซิสต์จากการลงเล่นให้อัลนาเซอร์ เก้า นัดรวมทุกรายการนับตั้งแต่ยกเลิกสัญญาแยกทางกับแมนยูย้ายมาค้าแข้งในซาอุในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็มีถึง หก เกมที่เขาไม่สามารถทำประตูได้